โลวัสดีค่ะวันนี้มาต่อกินเจนะคะมามา่ามาม่าแล้วก็ใส่เห็ดใส่เห็ดใส่ผักสารพัดผักนะคะกินต้มมามา่าเมื่อยเพิ่งเลิกงานมาเพิ่งเลิกจากงานลุยค่ะ วันที่หกหกวันเหล,ลืออีกสามวันก็ครบเก้าวันแล้วกับการกินเจน Bắp ja. Turnentauer. Müsst du loben? Hä? nấm, spielt Ăn Kinh Ăn bạc. Kinh auf bạc. ngay ngay. ง่ายทำง่ายๆตอนนี้อากาศข้างนอกหนาวนะคะหนาวมาก พรุ่งนี้อาจจะหิมะตกทิมะอาจจะตกแล้วร้อนนะคะสดน้ำแล้วร้อน มาม่าหอหนึงปกติก็จะกินไม่หมดหรอกจะแบ่งครึ่งกินมาม่าครั้งแรกที่กินเจนะคะปกติก็จะเป็นข้าวกับอะโวคาโด ก็เป็นผลไม้แต่วันนี้เป็นมามา่ามีผักด,ด้วยผักหลายๆชนิดหนึ่งมาอีกเพื่อหิวอีกตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงห้าโมงห้าโมงสิบห้า บางทีทุ่มสองทุ่มก็หิวก็ก็จัดเข้าไปก็จะเป็นลวกผักผักที่ลวกไว้นะคะก็จะมีกระหล่ำบรอกรคลีแ้วก็มีผักกาดขาวลวกไว้เต็มตู้เลย อยู่นะคะกินเจมาเกือบหนึ่งอาทิตย์น้ำหนักลดไปประมาณเกือบสองกิโล กินทุกวันนะคะกินข้าววันละครั้งแล้วก็จะเป็นผักกับผลไม้เดี๋ยวก็ปอกสับประรดไว้เสร็จตู้ไว้กินกินเจนี้เราไม่ได้อดนะคะเรากินตลอดยังจะว่ากินแค่ผักผลไม้ข้าว โอเคค่ะเจอกันตอนคลิปหน้าบาย